จะอะไรก็ลำบากลำบนเหลือเกินหายใจก็ขัดขัดนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ผมก็บอกเด็กๆว่าถ้าไม่อยากเป็นงี้ก็อย่าไปสูบมันนะบุหรี่เด็กๆเขาก็ดูคุณหมอที่รามาท่านก็น่ารักมากเอา VCD ปอดดำๆมาฉายให้ดู ดูเสร็จตื่นเต้นกันใหญ่เสร็จแล้วปรากฏไงกลับไปมหาลัยสูบต่อเหมือนเดิม ผมก็ถามว่าทำไมเขาก็บอกว่าชาตินี้มันคงไม่ทันแล้วก็แล้วแต่ก็หมายความว่าเราก็ชี้แนะนำให้นะครับเพราะฉะนั้นการพูดจาด้วยความสุภาพนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า สุภาพชนิดที่เรียกว่าขาดความ เด็ดขาดนะครับอะไรที่จะต้องไม่ได้ก็ต้องไม่ได้อะไรที่ได้ก็ต้องได้แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของความสุภาพและให้การเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะครับศิลปะการครองใจคนประการที่4คือยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น คนส่วนใหญ่มักจะคิดอะไรแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถูกต้อง เปิดมุมมองนะครับอย่างที่บอกแล้วว่ามุมมองเนี่ยมันแล้วแต่ว่าท่านยืนมองอยู่ตรงไหนนะครับถ้าท่านยืนอยู่บนตึกสูงแล้วมองลงไปข้างล่างท่านจะเห็นได้ว่าเห็นผู้คนหลากหลายเดินไปเดินมาขวักไขว่แต่ท่านไปยืนในระดับเดียวกับเขาท่านอาจจะมองไม่เห็นภาพเหล่านั้น ผมเนี่ยถ้ามีเวลาว่างๆเผอิญบ้านอยู่แถวๆใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า BTS เนี่ยผมชอบขึ้นไปยืนแล้วบางทีผมก็เห็นโอ้โหความวุ่นวายของมนุษย์ คนนู้นกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์คนนี้กระโดดขึ้นรถเมล์แม่ค้าเดินคนวิ่งอะไรต่ออะไรความหลากหลายเนี่ย ถ้าสมมุติเรามีเวลาที่จะหยุดนิ่งแล้วมองเราจะเห็นอะไรต่างๆมากมายแต่ถ้าเราไปวิ่งพร้อมๆกับเขาแข่งกับเขาบางทีเราก็อาจจะมองไม่เห็นหรือภาพที่คนอื่นเห็นเราอาจจะไม่เห็นภาพที่เราเห็นคนอื่นอาจจะไม่เห็นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็รับฟังความคิดเห็น ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าความคิดเห็นของเขาไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าในข้อดีของความคิดเห็นของเขาบางข้ออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานหรือการตัดสินใจของเราก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าละเลยที่จะ ฟังคนอื่นบ้างนะครับ ศิลปะการครองใจในข้อต่อไปคือสนับสนุนผู้อื่น ผมเนี่ยระลึกนึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์เป็นอย่างมากเลยทุกวันเนี่ยที่มายืนทำงานได้ไปทำนู่นทำนี่ก็เพราะการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนนั้นท่านเคยสอนผมว่า 1. ช่วยงานนายนายก็รัก 2. ช่วยงานนายนายก็สอนงานให้ฟรีเพราะว่า เขาจะใช้งานเราพูดง่ายๆเขาก็ต้องสอนเรานะครับเขาก็เอาประสบการณ์ต่างๆมาถ่ายทอดให้เราประการที่ 3 นอกจากเขาจะรักเราสอนงานเราแล้วเขาก็ยังสนับสนุนเราหมายความว่าเมื่อมีจังหวะมีตำแหน่งมีโอกาสอันเหมาะสมเราได้เคยแสดงความรู้ความสามารถเราได้แสดงน้ำใจไมตรีแล้วเขาจะไปเลือกใครล่ะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อายุมากๆขึ้นนะครับวุฒิภาวะสูงๆแล้วก็ทำงานมาเยอะเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยก็จะต้อง ให้การสนับสนุนเด็กๆผมมายืนเป็นกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์ได้เนี่ยก็เพราะท่านประธานท่านอำนวยอินทุภูติหรือปัจจุบันท่านชื่อณัฐพัฒน์อินทุภูติ แต่ถามว่าถ้าผมไม่เคยแสดงน้ำใจไมตรีไม่เคยทำงานอะไรเลยอยู่ๆท่านก็คงไม่รู้จัก แต่เพราะว่าจังหวะโอกาสมีเรามีโอกาสได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้ทำงานท่านก็มีโอกาสได้รู้จักนิสัยใจคอมันไม่ใช่เรื่องงานเพียงเรื่องเดียวนะครับมันจะเป็นเรื่องอุปนิสัยด้วยความประพฤติด้วยพฤติกรรมด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านให้เกียรติเราก็ต้องรับเกียรติมาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดี ผมก็รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของครูบาอาจารย์ทุกท่านตลอดจนแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ที่ให้การสนับสนุนสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ ถ้าเราไปอยู่กับใครแล้วเขาสนับสนุนเราแน่นอนเราก็รู้สึกดีก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ และในข้อต่อไปก็คือให้ความร่วมมือ คนส่วนใหญ่บางทีต้องการความโดดเด่น หรือว่าใครทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วย หรือว่าถ้าฉันทำอะไรเนี่ยฉันจะต้องดีฉันจะต้องเด่นคนอื่นทำอะไรนี่รู้สึกว่าจะสู้ไม่ได้เลย ถ้าความรู้สึกเป็นแบบนี้มันจะทำให้เราไม่อยากที่จะร่วมมือกับคนอื่น ก่อนจะร่วมมือมันต้องร่วมใจก่อนนะครับ และที่สำคัญที่สุดถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารการจะสร้างความร่วมมือได้ท่านต้องให้เขามีโอกาสได้ร่วมคิด ร่วมทำเพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเขาคิดด้วย แล้วเราก็ให้เขาแสดงความคิดความเห็น เขาจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบสิ่งที่เขาจะทำ จริงๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราได้แสดงความคิดความเห็นแล้วความคิดเห็นของเราผู้ใหญ่เห็นด้วยคนทำงานเห็นด้วยเพื่อนฝูงเห็นด้วย มันเท่ากับ ความรับผิดชอบมันอยู่ที่เราเพราะเราเป็นผู้นำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือนั้นถ้าเราทำงานเราก็อยากได้ความร่วมมือจากผู้คน คนอื่นก็เช่นเดียวกันเอาใจเขามาใส่ใจเราเขาก็อยากให้เราให้ความร่วมมือ แล้วบางครั้งเนี่ย ถ้าเผื่อเราให้ความร่วมมือกับผู้คนวันหนึ่งที่เราต้องการความช่วยเหลือ ขอให้ท่านทั้งหลายเชื่อเถอะครับความช่วยเหลือมันจะหลั่งไหลมาแต่ท่านอาจจะต้องใช้เวลา อาจจะต้องนานหน่อยกว่าที่จะสำเร็จผลนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ฟังผมอยู่หรือกำลังชมรายการนี้อยู่แล้วก็ที่เป็นผู้ใหญ่คงจะพอทราบว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวที่จะทำให้คนเขามาให้ความร่วมมือกับเรานะครับแล้วก็สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งยากไม่ใช่จะต้องทำตอนอายุมากๆด้วยทำได้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นต้นไปเลยนะครับ ประการต่อมาก็คือ มีอารมณ์ขันร่าเริงแจ่มใสใครๆก็อยากได้อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคนอารมณ์ขันถูกไหมครับถ้าถามคำตอบคำหนึ่งนั่งหน้าบึ้งตลอดเวลา ถามสบายดีเหรอสบายดี ถ้าพูดแค่นี้มันก็คงไม่มีเรื่องที่จะพูดกันต่อนะครับบางทีพูดเหมือนคนไม่ถูกกันบางที ทำไมคนพูดบอกคนนี้พูดเหมือนคนเคยคุ้นเคยกันมาก่อนคนนี้เคยพูดเหมือนกับคนที่มีความรู้คนนี้พูดเหมือนกับคนที่เป็นคนที่ เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจาก อารมณ์ของมนุษย์นะครับ อารมณ์ขันนี่ทำให้คนมีเสน่ห์นะครับอารมณ์ขันทำให้คนอยากเข้าใกล้อารมณ์ขันเนี่ยทำให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องดีอารมณ์ขันทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายแต่คนบางคนไม่มีแต่น่าเสียดายคนบางคนเนี่ยนะครับมีอารมณ์ขันมากเลยแต่ขันอยู่คนเดียวหมายความว่านั่งนึกขันอยู่คนเดียวแล้วก็ทำอะไรเคยเห็นคนที่เล่าเรื่องแล้วแบบไม่มีใครขำเลยนอกจากตัวเองไหมครับ มีบางคนช่วยขำเหมือนกันคือขำท่าที่แกเล่านั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าอารมณ์ขันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไปสืบ ดูดีๆจะต้องมีเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยอารมณ์ขันมันไม่เกิดปวดท้องนี่คงสุขภาพไม่มีทางดีนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจเนี่ยก็จะทำให้เรามีอารมณ์ขัน ท่านทั้งหลายจะเชื่อหรือไม่ก็ตามผมมายืนพูดนี้อาจจะดู ไม่รู้สึกว่ามีอารมณ์ขันแต่จริงๆผมเป็นคนมีอารมณ์ขันมากเลยเพราะว่าผมเห็นอะไรผมเห็นเป็นเรื่องตลกตลกไปหมดบางเรื่องก็เล่าให้ท่านฟังหน้าจออย่างนี้ได้บางเรื่องเล่าไม่ได้แต่นึกไม่ถึงว่าบางทีไปตามงานผมจะเห็นกิริยาท่าทางของผู้คนก็ ทำให้รู้สึกว่า มี ความรู้สึกว่าทำไมคนบางคนทำอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ และประเด็นต่อมาก็คือรู้สึกการยอมรับเมื่อทำผิดอย่างที่เมื่อกี้ผมได้ยกตัวอย่างไปบ้างแล้ว คนเราผิดได้ทุกคนไม่ว่าจะอาชีพใดตำแหน่งใดฐานะใดเพศใดนะครับถ้าเรารู้จักยอมรับผิดเนี่ย มันจะมีคนให้อภัย และจะมีคนเข้าใจมีคนเห็นใจ การทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยแน่นอน ผมคิดว่าถ้าไม่มีใครอย่างที่เขาพูดกันนะครับว่า ถ้าเผื่อเกิดมาไม่เคยทำผิดอะไรเลยนั่นแสดงว่าเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยนะครับคนทำอะไรมาก่อนเนี่ยจะต้องมีโอกาสที่จะผิดที่จะพลาดได้ตลอดเวลานะครับประเด็นต่อไปก็คือ ฟังให้มากพูดให้น้อย นะครับ การฟังมากๆมันจะทำให้เราได้ความรู้นะครับแล้วก็พูดให้น้อยหมายความว่าพูดเท่าที่จำเป็นนะครับ ถ้าพูดมากเกินไปก็อาจจะทำให้ เสียมิตรเสียศัตรูเกิดศัตรูได้เช่นเดียวกันนะครับประเด็นต่อไปก็คือหาเวลาว่างที่จะพบปะผู้อื่นนะครับข้อ 11 ก็คือไม่ขัดคอคนคนบางคนใครพูดอะไรจะต้องขัดจะต้องขวางไว้ทุกเรื่องเลยนะครับจริงๆใจอาจจะไม่ได้คิดอะแต่นิสัยชอบขัดชอบขวางก็มีนะครับแล้วก็ต้องทำตนให้เป็นที่น่าไว้วางใจ ไม่อิจฉาริษยาและฝึกเป็นคนใจกว้าง ทั้งหมดเนี่ยคือ14ข้อแต่ผมอยากจะบอก ท่านผู้ชมนะครับเราคงจะบอกไม่ได้หรอกว่าข้อไหนสำคัญกว่าข้อไหนแต่อยากจะบอกว่าทั้ง14ข้อเนี่ยถ้าท่านทำวันนี้ไม่ได้ครบทั้ง14ข้อทำสัก5ข้อ8ข้อ10ข้อค่อยๆขยับไปก็ได้ถ้าท่านคิดว่าทั้ง14ข้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เวลาไปบรรยายที่ไหนหลายคนมองผิวเผินก็เหมือนกับทฤษฎีเหมือนกับตำราเป็นคนใจคอกว้างขวางแค่พูดแค่นี้แต่ถึงเวลาทำจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วท่านเคยนึกถึงเพื่อนในอดีตไหมครับ ถ้าเผื่อท่านจะชวนเขามาลงทุนชวนมาร่วมงานด้วยท่านลองนึกสิครับว่าท่านจะนึกถึงคนประเภทไหนท่านก็ต้องนึกถึงคนประเภทนี้คนใจคอกว้างขวางคนใจคอคับแคบใครจะเอามาร่วมงานด้วยใครจะเอามาลงทุนด้วยใครจะเอามาเป็นหุ้นส่วนด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราเองยังอยากได้คนเหล่านี้เลยแล้วทำไมอ่ะคนอื่นเขาจะไม่อยากได้คนเช่นนี้เหมือนกับเราเพราะฉะนั้นศิลปะการครองใจคนเนี่ย เป็นหัวข้อที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าศิลปะ มันจึงไม่ใช่ทฤษฎีที่1 บวก 1เป็น2มันจะต้องประกอบด้วยความรู้สึกจิตวิญญาณสามัญสำนึกนะครับที่เรารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าคนที่ทำตัวเป็นที่น่าไว้วางใจนะท่านคิดดูท่านจะเอาเข้ามาร่วมงานใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อคนไหนเราไม่แน่ใจเพียงแค่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะน่าไว้วางใจหรือไม่เราก็ปฏิเสธที่จะรับเข้ามาร่วมงานละเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า ในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้สภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแร้นแค้นพอสมควรนะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติดังที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่ไว้วางใจเป็นที่ยอมรับ แล้วเวลาท่านมีคุณสมบัติเหล่านี้เวลาท่านจะไปทำงานอะไรจะไปพูดคุยกับใครหรือว่าใครเขาจะชวนท่านไปทำอะไรเนี่ยมันจะง่ายมากเลย คนเก่งๆในประเทศนี้ในโลกนี้ด้วยมีเยอะครับแต่คนที่จะมีคุณสมบัติ14ข้อตามที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ใช่จะหาได้ในทุกคนและต่อให้จบด็อกเตอร์ต่อให้ใหญ่โตขนาดไหนก็อาจจะไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ก็ได้แต่ผมหวังว่าท่านผู้ชม คงจะพิจารณา14ข้อเรื่องศิลปะการครองใจคนที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยเอาไปใช้ประกอบในการพิจารณาตัดสินใจดูและผมก็หวังว่าถ้าท่านทำได้หรือพยายามที่จะทำท่านก็คงจะประสบความสำเร็จทั้งในการดำเนินชีวิตทั้งในครอบครัวแล้วก็ทั้งในหน้าที่การงานแล้วสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ก็คืออยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข ถึงแม้จะไม่ร่ำรวยแต่อยู่อย่างมีเกียรติได้รับการยอมรับจากทุกคนในสังคมก็จะเป็น มงคลสำหรับชีวิตรายการมั่นใจไทยสไตล์ในวันนี้ก็คงจะต้อง ลาท่านผู้ชมในขณะนี้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ